ดีครับผมดูเป็นคนชั่วดีนะครับผมชอบมากเลยนะฮะ นานๆนะครับเราอยู่วงการมา 20 ปีนะครับเราจะได้ออกมาดูชั่วๆดีแต่ก็อย่างน้อยก็ทุกคนด่าผมมาเลยครับผมชอบไปนั่งอ่านคอมเมนต์ไม่ต้องห่วงเรื่องผมฟ้องใครนะครับ
เอาจริงอ่ะ
คุณด่าใครผมไม่เคยฟ้องจริงแล้วผมมั่นใจ
เออ
ไม่คิดจะฟ้องที่เราบอกไว้แล้วไม่ฟ้อง
เลย ผมเนี่ยเป็นคนพูดหน้ากล้องหลังกล้องเนี่ยผมไม่ฟ้องก็คือไม่ฟ้องนะครับแต่บอกคนอื่นก่อนไว้เลยนะบางทีผมไม่ได้เป็นห่วงใครนะผมเป็นห่วงเพื่อนๆที่ไปเม้นนะ
เออ อืม
หลายคนเนี่ยผมไม่อยากให้ไปเม้นอะไรไม่ดีเลยเพราะว่ายุคนี้นักแสดงเนี่ยอย่าว่ากันเลยนะเขาใช้วิธีการฟ้อง
อืม อืม
โดยเงียบๆนะเพราะการฟ้องเนี่ยมันเป็นรายได้ทางหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะ
อ่า ใช่ใช่
เอาจริง
ได้กระเป๋าใหม่กัน
โอ้โห คุณนี่คือคุณไม่ต้องทำงานเลยเอาจริง 2-3 ปีที่แล้วถ้าผมฟ้องเนี่ยป่านนี้ผมสร้างตึกสร้างอะไรได้ทุกอย่างแล้วแต่ว่ามันก็มีคนรอบตัวนะครับที่บอกว่าอย่าไปฟ้องเลยนะครับมัน
เออ เออ
ไม่นี่ไม่นู่นไม่นี่นะครับแต่ว่าเราเห็นนะไอ้คนใกล้ตัวแล้วนะใครแม่งแคปด่าปุ๊บมันแคปฟ้องส่งทนายหมดเลยผมเลยแบบว่าเป็นห่วงหลายๆคนอะไรเงี้ยนะแต่ว่าตัวผมเนี่ยไม่ฟ้องแน่นอนผมชอบนะครับผมการด่าผมการให้สติผมในวันที่ผมหลุดสติออกไปนะครับมันเป็นอะไรที่สิ่งที่ดีมากๆนะครับที่มีคนตักเตือนผมแล้วก็อะไรที่ผมเลวเนี่ยพวกคุณก็ต้องไม่สนับสนุนผม
ฟ้องเลยอืม อืม เออ อืม
ผมมีข้อดีไหมก็มีนะครับข้อเลวมีไหมก็มี
อืม
ก็สนับสนุนกันในข้อดีสนับสนุนไม่สนับสนุนกันในข้อที่เป็นข้อไม่ดีนะครับ
ความไม่ดี อืมแสดงว่าวันนั้นแน็ก
อะไรนะรู้ไหมการที่เขาออกมาด่าเนี่ยคือเขามาด่าเรื่องอะไรเรารู้ไหม
เขาก็ด่าเรื่องที่ว่าผมคือส่วนใหญ่ผมด่าผมเร็วนะครับผมแต่
ว่าเราดีหรือเราเลว
เออ
ไม่เป็นไรครับผมเปิดใจนะครับเพราะว่าเราเป็นคนที่ออกมาทำแล้วเราพูดอะไรไม่ดีเราพูดอะไรที่มันกระทบเราก็ต้องยอมรับนะครับในสิ่งที่เราทำนะครับผมแต่ว่ามันก็ถือว่าสำหรับผมนะให้เลือกย้อนได้ผมก็เนี่ยครับ
อืม
ก็จะพูดอย่างนั้นเหรอ
ดีนะตัว
ก็จะพูดอย่างนั้น
เราก็จะยืนยัน
ผมมันถือว่า
จะพูดแบบนั้น
ว่าเราจะพูดแบบนั้นออกไปใช่ไหมวันนั้น
จริงๆผมก็ขอโทษแล้วกันหากพูดอะไรที่มันไม่พอใจหลายคนแต่สำหรับผมคือผมอยากได้ทำอะไรในตัวของผมแล้วนะได้แบบว่าไม่ต้องทำนู่นทำนี่ผมก็จะได้ลุยได้ใช้ชีวิตของผมได้แบบเต็มที่นะครับมันก็น่าจะมีความสุขขึ้นหลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่ดีครับผม
อืม หมายความว่าวันนั้นแน็กที่แน็กบอกยิ้มเหมือนแบบไม่มี
แนทหลายคนมอง
ไม่มีสติที่สัมภาษณ์
สติเพราะวันนั้นเราสติหลุดเหรอที่เราสัมภาษณ์
จริงๆเนี่ยผมไม่ใช่ไม่มีสติหรอกผมเนี่ยเป็นคนที่โคตรมีสติเลยนะครับถ้าจากที่ใครสัมผัสหรืออะไรนะผมคนที่มีสติมากแต่บางอย่างที่ผมก็ไม่ได้อยากพูดหรอกนะผมก็พยายามนิ่งหลายอย่างอะเนาะแต่ว่าด้วยแบบว่ามันมีทั้งคนที่แบบผมไม่ชอบอะไรที่คลุมเครือนะครับ
เออ อืม
มีแฟนคลับหลายคนที่แบบว่าเขาแบบไม่รู้จริงๆว่าตอนนี้มันเป็นยังไงมันเป็นอะไรแล้วผมแบบต้องมารับคำถามพวกนั้นอ่ะเป็นร้อยเป็นพันทุกวันไลฟ์ขายของก็ไลฟ์ไม่ได้เพราะมีคนมาถามที 3-4 พันคนว่า เป็นยังไงเป็นยังไงผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอย่าปล่อยอะไรให้มันค้างคานะถ้าเราแคร์คนพวกนั้นจริงๆเราไม่ได้แคร์เราแคร์ทั้งเขาเราแคร์ทั้งคนเราแคร์ทุกอย่าง
อืม
เราก็เลยว่าผมรู้สึกว่า รักก็คือรักวันไหนมันจบเราก็ต้องบอกว่ามันจบเราไม่ใช่มาแบบว่าปล่อยให้มันแบบยืดเยื้อนะผมว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะครับผมแต่การพูดตรงๆของผมอะไรมันอาจจะดูเร็วก็เต็มที่เลยครับผมด่ามันได้เต็ม
อืมให้เคลียร์ อืม
แสดงว่าแนทยืนยันว่าสิ่งที่แนทพูดก่อนหน้าเนี้ยมันคือความจริงทุกอย่าง
ที่เลย มันคือความจริงครับและที่สำคัญที่สุดนะครับผมเป็นผู้ชายเนี่ย ผมออกมาพูดในสิ่งของผมแล้วจริงๆทุกคนมีสิทธิ์พูดนะครับ
อืม
จริงๆทุกคนมีสิทธิ์พูดไม่ว่าจะเป็นเขาจะเป็นเพื่อนเขาจะเป็นอะไรนะครับคุณออกมาพูดอะไรอะไรก็ได้มันเป็นสิทธิ์
อืม
อืม
ปกป้องของตัวเองที่คุณอยากพูดนะครับผมได้หมดเลยครับผม
แล้วพอ
อืม
ใช่ใช่
กระแสมันตีกลับขนาดนี้เรารู้สึกยังไงบ้างหรืออะไรจะบอกชาวเน็ตยังไงบ้างว่า เฮ้ยฟังให้จบก่อนหรือว่า
โอ้โหไม่ต้องไปฟังให้จบหรอกครับผมเห็นชาวเน็ตเขาไปตัดอะไรที่มันดูชั่วร้ายชั่วร้ายนะ
อืม
ใจผมก็ยังย้ำนะครับว่าผมเนี่ยก็อาจจะมีมุมที่เป็นคนทั้งมีคนที่เป็นคนปกติ
อ่ะ
คนเลวบ้างคนที่นิสัยไม่ดีแต่ว่าบางทีมันก็เป็นแบบการที่แบบเรารู้สึกว่าแบบเราไม่ได้แบบอยากทำอะไรให้ภาพมันอย่างงู้นอย่างนี้นะเรา
ไม่ได้สร้างภาพ
ใช่ใช่ไม่ใช่คำว่าสร้างภาพอย่างเดียวมันมีอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับผมแล้วผมก็ไม่ได้แบบว่าหลายคนอาจจะเข้าใจผมเพิ่งคบเพิ่งเปิดตัวโอ้จริงๆเราอยู่กันแบบนานจนมันเกินคำนู่นคำนี่อะไรแล้วเงี้ยนะผมก็รู้สึกว่าอยากอะไรให้มันดูเป็นธรรมชาติมันก็ดีนะสำหรับผมนะ
อืม อืม อืม
แน่แสดงว่ามันอยู่เกาะเออเรียกว่าคบกันก่อนตั้งแต่โยนโบใช่ไหม
ครับผม โอ้ก่อนนานมากเอาจริง
ก่อนโยนโบ
นาน
อีก
คือครบสองรอบใช่ไหมเลิกไปรอบนึงแล้วกลับ่มาหรือว่า
มากเออ ใช
จริงๆผมพูดครั้งที่แล้วไปนะว่าเราพยายามจะพูดให้มันจบไปแล้วนะเพราะ
คบกันตลอด
อืม
อืม
ผมว่าวันนี้เดี๋ยวมันก็มีคนไปโยงอะไรอีกอะไรเงี้ยนะแต่จริงๆอ่ะถ้าใครรู้ใครอะไรเงี้ยมันก็อีกแค่5
ค่ะ
เดือนมันก็จะครบ
อืม
3 ปีแล้วนะที่ผมอยู่กันอะไรเงี้ย
โอ้ เงียบมากเลยอ่ะ
ถึงมันจะมีใช่ช่วงที่เราได้ห่างกันบ้างได้ไปทำอะไรส่วนตัวกันบ้างเนี่ยครับแต่ว่ามันก็เป็นความสุขที่จริงๆมันก็ไม่ได้สั้นหรอกมันอยู่กันมานานแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าผมก็จะตอบแบบเอาหล่อบ้างนะครับผม
เอออ่ะมา
มาห้าสี่สามสอง
ยังไง
ครับ คนเรานะครับ ไลฟ์สไตล์
อืม
ไม่ตรงกันนะครับผมความคิดเห็นไม่ตรงกัน
อืม อืม
ต่างแยกย้ายต้องไปทำงานนะครับ
อืม
ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม
เออเราจบด้วยดี
อ่า
เราจบกันด้วยดีครับผม
แล้วถ้าตอบเหมือนแน็กอะ
โอเค
ไม่เป็นไรนะครับ
อันนี้ตอบเหมือนดาราอันนี้ตอบเหมือนแน็กอะ
ที่เกียจไปอ่านคอมเมนต์ด่า ครับผม
ไม่ตอบแล้วดีกว่า
ก็คือเป็นว่าขอให้ทุกคนมีความสุข
อ่
เออ
ใครจะพูดอะไรก็พูดได้นะครับผม
า
เออ
ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม
โอเค
จะด่าผมให้เต็มที่เลย
แล้ว เรามีความสุข
เออ
ตอนนี้ก็ไม่มันก็ไม่ได้มีอะไรมากแล้วครับแต่ว่าเราก็ต้องรักษาการทำงานของเราเราก็ต้องแคร์ลูกค้าแคร์อะไรเอาเป็นว่าผมขอโทษแล้วกันในบางที่ที่ผมพูดจา อาจจะตรงไปหรือกระทบอะไรไปแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ยใครไม่ใช่ผมคุณไม่ได้รู้นะว่าเราโดนถาโถมอะไรบ้าง
อืม
อ่าอ่า
ใครมาโดนว่าไอ้คนนี้เป็นงุ่นโอ้ยจริงๆเนี่ยของขวัญเนี่ยผมก็มีให้อะไรผมซื้อแต่ผมว่าเป็นเรื่องนึงที่ผมไม่ชอบคือผมจะบอกตรงๆเลยว่าไม่ว่าผมซื้อของอะไรให้อย่าไปลงอย่าไปถ่ายอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่า
อ่า
ผมชีวิตผมไม่ได้ต้องการให้มันแบบมีอะไรที่แบบโอ๊ยต้องลงแล้วถ่ายเลยนะ
คอนเทนต์ตลอดเวลา
ผมขอให้มันให้เป็นความสุขที่ผมให้ในหลายๆครั้งในหลายๆวันอะไรที่พิเศษผมอาจจะบอกว่าผมแบบโอ๊ยผมไม่ให้อะไรหรอกอาจจะทำดูกวนตรงกวนติงอะไรเงี้ยแต่จริงๆผมก็
อืม
มีอะไรที่
สม่ำเสมอ
ก็มี moment โรแมนติก
หลายคนก็เห็นนะที่เวลาเหมือนที่เขาจะพูดเขาก็พยายามพูดออกมาว่า พูดได้ไหมว่าอะไรแต่ผมก็จะเบรกไว้ก่อนว่าไม่เป็นไรผมอยากให้มันดูเป็นธรรมชาติที่สุดอะไรเงี้ย
ถ้างั้นพี่ถามตรงนี้มันมีการปรับตัวกันมาระหว่าง3 ปีที่แบบว่า
ผมเนี่ยเอาจริงอ่ะไอ้3 ปีมันไอ้สองไอ้อีก5 เดือนมันถึงจะ3 ปีเนาะแต่ว่าคือไอ้ช่วงหลังเนี่ยที่เรากลับมาจริงจังกันนะครับผมเนี่ยโคตรจริงจังเลยผมเนี่ยผมบอกเลยว่าผมอ่ะจริงใจมากทุกเรื่องทุกอย่างผมบอกแค่นี้เลยว่าผมจริงใจแล้วผมตั้งใจมาก หลายอย่างเลยที่แบบเรามีการคุยกันอะไรเงี้ยนะเราก็อยากทำให้มันแบบ ให้เขามีความสุขผมพยายามปรับเปลี่ยนอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมแต่ว่าในเมื่อมันต้องเป็นแบบนี้ในทางเลือกของแต่ละคนแล้วก็ขอให้ทำงานกันให้เต็มที่เราก็จะเป็นอะไรที่ ต่างคนต่างรักษางานของตัวเองให้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดครับผม
ไม่งั้นนะพี่ถามวันนั้นที่นะบอกจริงจังกับเขาการกลับมาคบวันนี้คือจริงจังถึงขั้นแต่งงานเลยมั้ยคิดถึงขนาดนั้นหรือเปล่า
โอ้ เอาจริงๆผมจะพูดแบบโคตรน่าอายผมเลยนะผมโคตรอายเลยนะแต่ก่อนเนี่ยผมไม่เคยคิดเรื่องแต่งงานเลยนะครับใครอาจจะมองเป็นเรื่องตลกเรื่องไร้สาระนะครับถ้าใครไปดูไอ้อะไรนะไอ้ไลฟ์เสื้อแดงที่ผมเคยไลฟ์กันนะที่ผมชอบย้ำว่าไอ้ผมเคยขออะไรนะเขาอาจจะมองเป็นเรื่องเล่นนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสิ่งนี้มันเกิดกับคนที่ไม่เคยคิดจะแต่งงานหรืออะไรมาได้ตลอดเลยนะคำถามผมมันอาจจะดูเป็นตลกเล่นๆไร้สาระอะไรนะจริงๆผมก็มีความคิดนั้นเหมือนกันนะครับผมพอในเมื่อเรากลับมาจริงจังตั้งใจทุกอย่างอะไรเงี้ยนะ เขาอาจจะมองเป็นเรื่องเล่นๆก็ได้นะใครอาจจะมองผมเป็นคนไร้สาระเรื่องเล่นๆก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าพอผมอายุ30มันก็เหลือมันก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นตามอายุที่คนพูดจริงๆนะไอตอนเด็กที่อาจจะไม่คิดอะไรเงี้ยแต่พอถึงเวลาจริงมันก็มีโมเมนต์นั้นเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อย่าง
เฮ้ย
ที่แน็กวางแผนไว้ตอนแรกอ่ะมันจะ 3ปีแล้วอ่ะแน็กคิดว่าคบกันกี่ปีถึงจะแต่งณตอนนั้นณตอน
มันถึงขั้นไหน ที่เรา ที่จะตามแผน
ผม การคบของผมนะครับผมรู้สึกว่าการคบของผมเนี่ยต้องดูช่วงที่ว่าสองคนเนี่ย จริงใจกันจริงแล้วก็อยู่จนมันรู้สึกว่า มันมั่นคงจริงๆที่เราจะแบบว่า เปิดตัวได้เปิดตัวอะไรหรือว่าแบบหลายๆอย่างที่แบบเขาไม่พร้อมเราไม่พร้อมอะไรเงี้ยแต่วันหนึ่งเนี่ยผมนึกว่ามันถึงเวลาที่มันพร้อมแล้วนะน่าจะหลงตัวเองของผมด้วยนะมีความหลงตัวเองมีความแบบความคิดอะไรไปเองฝั่งเดียวอะไรเงี้ยโดยที่แบบเราอาจจะไม่รู้ตัวอะไรเนี่ยนะเราก็นึกว่าครั้งเนี้ยมันเป็นอะไรที่พร้อมทุกอย่างจริงๆแล้วนะที่แบบว่าเราจะแบบลุยนู่นลุยนี่อะไรเงี้ยแต่ก็เอาเป็นว่าสามนี่เสร็จกูคงโดนด่าเต็มเลย
แม้แต่วันนั้นเราสัม
อย่ามาครับผม
วันนั้นเราสัมตาเราก็เศร้าวันนี้สัมตาเราก็เศร้า
ครับผมพอดีว่าผมเป็นคนหลับยากนะครับผมมันเลยอาจจะตาดูเศร้าแต่จริงๆวันนี้ ผมรู้สึกดีขึ้นเยอะครับร่างกายผมดีขึ้นเยอะมากๆนะครับผม
อ่า
ดีครับผม ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนที่แบบอยู่กับผมมาตั้งแต่เด็กนะแล้วก็คือเรื่องอะไรที่ผมเลวนะครับก็เตือนผมตรงๆเลยนะครับอะไรที่ผมพูดไม่ดีก็สั่งสอนผมได้นะครับผมเป็นคนที่พูดตรงแล้วก็รับคำสอนได้ทุกเรื่องนะครับแล้วผมก็ย้ำนะครับอยากด่าผมอะไรยาวๆเนี่ยผมโคตรชอบอ่านเลยครับผม
ว่างเหรอ
ทำให้ผมได้รู้สึกว่าได้กลับมาทบทวนการอ่านหนังสือนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับเป็นครั้งแรกเลยนะรอบนี้ที่เราตั้งใจวางแผนตั้งใจจะเก็บตังค์ตั้งใจอาจจะอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับผมมันก็ตามอายุนะครับผม
เออ เออ
อ่า
เออ